อ้ายมาเมื่อดอกคูณดอกแรกแย้มบาน มาฝากคำหวาน สัญญากับสาวฝั่งมูล บอกว่าฮักมั่นคงบ่เปลี่ยนเวียนหมุน อยากเป็นลูกเขยแม่มูล สุดซึ้งคำฮักห่วงใย ครั้นพอคูณดอกเหลืองเบ่งบานเต็มต้น หากเริ่มสับสน เมื่อยามอ้ายสมดังใจ คูณกลีบช้ำ เหมือนน้องช้ำเพราะคำฮักอ้าย เมื่อฮักลาใจ คนก็หายบ่มาเหมือนเคย
ต๋อนนี้ได้กี่วันละ กึ๊ดใจ๋ผ่อเนาะ ตั้งแต่ตี้เริ่มเป๋น เริ่มใจ๊ cellfood มาเนาะ ประมาณวันตี้ 1 เนาะ
ตี้ 1
วันตี้ 1
ได้ราวได้เดือนกับ 24 วันนะ แห้งๆ
เนื้อใหม่สร้างขึ้นมานักอะ
เจ้า
50% เนาะ
เจ้า
เนี่ยนะ เคียบไปจะนักนะ แล้วฮู้สึกปวดก่อเดี๋ยวนี้
ปวดอย่างซักอย่างตั้งเป๋นมานี่นะ
เตียวได้สบายเนาะ
ไปแอ่วไหนก็ได้หมดละ
มันก้าของเบาหวานนี่ ถ้าไปตรวจถึงกำนี่จะลดลงจะนัก
เจ้า นะ เหลือ 104 อะ วันนั้นน่ะ จาก 180 เนาะ วันแรกเนาะ
ครับ
180 ตี้กิ๋นยาตั๋วนี้เนาะ 180 ลดมาเหลือ 104 อะ หมอเปิ้นจะกกติ๊กๆ อะ
เปิ้นจะตัดติ๊กๆ
เปิ้นว่า อย่างนี้ก็ตัดทิ้งเลย ใส่ขาเทียมไปเลยจ้ะ แล้วก็แม่ก็ว่า เออ บ่ต้องอันตัดเองเนาะ เดี๋ยวแม่ออกไปบ้าน มันว่า ถ้าไม่ตัดก็เดี๋ยวเซ็นใบออกให้ ไปรักษาคนเดียวนะ บอกนี่ มาก็พอดีมาปะเปิ้นเนี่ย เลยเปิ้นว่าฮักษา ว่าเปิ้นจะฮักษาหื้อมันหาย เอาตั๋วนี้ฮักษา เฮาเลยมีก๋ำลังใจ๋เนาะ มีก๋ำลังใจ๋ว่าเปิ้นว่าหาย เฮาก็ว่าหายอะเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ดีขึ้นมาแล้ว เป๋นมาตั้งเมื่อ 537
ปี๋ 537 นี่ขึ้นนักเบาหวานก้า
มันจะขึ้นมา 200 200 ปลาย ขึ้น 300 ก็ขึ้น ต๋อนตี้ว่าเป๋นนี่ขึ้นมา 400 400 ปลายนะ ขึ้นมาแล้วก็เข้าโรงพยาบาล เปิ้นก็เลยผ่าเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้เหลือเต้าใด
นอกจากนั้นมาก็เฮาก็เข้าไปอนามัยเนาะ กิ๋นยาตั๋วนี้แล้วเข้าไปอนามัยมี 181 แล้วเดือนต่อมามี 104
เบาหวานนี่จาก 400 ป๋ายเนาะ
เจ้า
แต่เดี๋ยวนี้เหลือ
104
เหลือ 104
เจ้า
ช่วงระยะเวลาแค่เดือนกับ 24 วันเนาะ
ร่างก๋ายเฮาก็บ่มีผิดปกติสักอย่าง กิ๋นข้าวลำ
รู้สึกแข็งแรงดีเนาะ
เจ้า
อ่อนเพลีย อิดอ่อนอย่างนี้ก่อ
มี ส่วน
แสดงความดีใจ๋ตวยเนาะ
เจ้า
ตี้ว่ายังเหลือขาอยู่เนาะ
เจ้า
ต๋อนนั้นนี่ตัดสินใจ๋แล้วกะ ตี้ว่าจะไปตัดนะ
ถ้ามาเมื่อแลงนั่นก็ตึงตัดสินใจ๋ว่าบอกว่าลูกบ่าวเก็บผ้าได้เลยเนาะ
ต๋อนนั้นนัดกี่โมงว่าจะไปตัดน่ะ
4 โมงถึงจะเข้าโฮงยาละ ถึงเข้าโรงพยาบาลแล้ววันนั้นน่ะ พอดีอ้ายเขาเปิ้นมานะ
มาถึงประมาณ 3 โมงนะวันนั้นนะ
3 โมง อุ๊ย ทำบ่กี่นาทีแล้วนะไอ้อะ
จ้วยได้ในระยะเวลาจับจังหวะพอดีเนาะ จับจังหวะ มันตันได้จ้วยกั๋น นี่ cellfood จ้วยไว้แต๊ๆ นะนี่นะ
เจ้า หมอตึงนัดไปก็ว่า ถ้าไปอยู่บ้านถ้ากึ๊ดใจ๋ได้อย่างนั้นก็ปิ๊กมาเลย
เปิ้นตึงกกอย่างเดียวอะเนาะ
ตัดทิ้งไปเลย ใส่ขาเทียมเอง
ไปประมาณ 90% แล้วเนาะ
เจ้า
ต๋อนนี้สามารถเดินไปไหนได้สบายเนาะ
เจ้า
สตาร์ทรถ
สตาร์ทรถก็ได้เจ้า
ไปวัดไปหยังได้หมด
ไปวัดได้หมด ตึงจะเอาหยังสักอย่าง นุ่มใส่สักอย่าง ใส่ตั๋วนี้ตั๋วเดียวอันนี้
ATM Cellfood นะเจ้า
เจ้า เปื้อนมาแอ่วเนาะ ตั๋วใดก็ว่ากกเต๊อะ กกเต๊อะ ตั๋วกกเต๊อะ กกมันก็บ่ดีอี้นี่
จะเน่า เฮาก็ว่าติ๊กๆ
มันจะเน่าไปติ๊กๆ อี้นี่ เป๋นหยังอี้เนาะ แม่เตรียมอกเตรียมใจ๋หมดละ ลูกเก็บผ้าเต๊อะ แม่จะไปนอนเจียงฮายเนาะ เออ แม่ทำใจ๋ได้ ทำใจ๋ได้ละเนาะ ไป เออ พอดีเดี๋ยวเปิ้นเข้าบ้านมา เปิ้นว่าขอใจ๊ cellfood ตั๋วนี้ก่อน
cellfood ATM
มันก็
ATM Cellfood
เจ้า ขอใจ๊ตั๋วนี้ไปก่อน ขอเต๊อะอี้นี่ บ่ต้องไปเตื้ออี้นี่ ขอเจื้อผ่อสักรายลออี้นี่ ลองผ่อสักเดือนเนาะ มันก็ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นมา ลูกบ่าวว่าบ่ต้องไปอะแม่ บ่ต้องตัดก็ได้ เดี๋ยวใจ๊ตั๋วนี้ไปผ่อก่อน
อันเนาะ ตี้ว่าดีขึ้นนี่ใจ๊คนแรกก็เห็นผลเลยก่อเจ้า
เจ้า บ่หันเลยเจ้า
ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาพบคุณปี้มานะครับ ซึ่ง เจ้า เฮาได้บันทึกภาพของปี้เกี่ยวกับการป่วยเป็นเบาหวานนะครับเนาะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เฮาก็จะไปดูแผลของปี้เปิ้นนะครับ ซึ่งเฮาได้มีการถ่ายทำหรือบันทึกภาพวิดีโอไปแล้วหลายครั้งนะครับ อันนี้คือครั้งสุดท้ายนะครับ เราดูภาพของปี้เปิ้นนะครับ ตอนนี้จะหายเป็นปกติแล้วพี่เนาะ
เจ้า ปกติแล้ว บ่เจ็บบ่ปวดหยังสักอย่างอะเจ้า
อ๋อ แล้วก็ดำเนินชีวิตตามปกติได้นะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
ก็น้ำตาลเป็นยังไงบ้างครับปัจจุบัน
น้ำตาลมี 130 เจ้า
น้ำตาลมี 130 ถือว่าเป็นปกตินะพี่เนาะ
เจ้า
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอบันทึกภาพใกล้ๆ กำนึ่งนะครับ วันนี้เฮาบันทึกก็เป๋นเดือนมีนาคมนะครับ วันที่
วันที่ 6 ค่ะ ที่ 8
วันที่ 8 นะครับ มีนาคมนะครับเนาะ โอเค ถ้างั้นก็ทางทีมงาน ATM ก็ขอขอบคุณพี่มานะครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ